สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวจันพันล้านนะ เปลี่ยนเป็นสาวจันพันล้านแล้วนะ มาในหัวข้อตอนนี้อยู่หน้าบ้านของตัวเองนี่แหละ อยู่หน้าบ้านของตัวเองนี่แหละ นั่งเก้าอี้โยกสบายๆวันนี้หยุดค่ะเป็นวันเสาร์สาวจันอยากจะมาบอกว่า กฎแรงดึงดูดช่วยชีวิตสาวจันได้แบบไหน มันก็ช่วยชีวิตเราในการที่เราเปลี่ยนคำพูดไง เปลี่ยนความพูดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความคิดเราถึงจะเปลี่ยนเป็นคำพูดได้เนาะใครเข้ามา คอมเมนต์ได้นะคะใครเข้ามาคอมเมนต์ได้ใครเป็นอีสานก็คอมเมนต์อีสานได้ สาวจัน วาย สาวนุชสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนรักสวัสดีเพื่อน สาวจันพันล้านเด้อ <laughs> เปลี่ยนความคิด จะบอกให้นะ คำว่ารวยสวยมีเงินมีทองเอามาใช้ได้นะ อย่าบอกว่าตัวเองจนอย่าบอกว่าตัวเองไม่มีเงิน อย่าบอกว่าตัวเองไม่มีเงิน สาวจันนี่เรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนี่นะมาใช้เปลี่ยนชีวิตได้นะ เปลี่ยนจากความคิดจากคำว่าตัวเองจนน่ะแล้วก็ไปร้องเพลงเกี่ยวกับ เพลงที่ชีวิตจนๆเพลงเกี่ยวกับ รักคุดตุ๊ดเมินอ่ะอย่าไปร้องแบบนั้นน่ะต้องร้องแบบรวยรวยปังปังปังดังเปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยงยังมีชื่อเสียง I like you bike อ่าฮะเด็กค่ะเด็กลูกสาว ลูกสาวเดี๋ยวจะให้โชว์ว่าเขาสวยยังไง อ่าฮะ Can come here show face little bit how you beautiful I told my friend say hi
Hi.
เห็นหรือยังลูกสาว ลูกสาว เพื่อนลูกสาวนั่นแหละทุกคนก็จะมาบ้านนะวันนี้ <laughs> นะเนี่ยสาวจันนะ ส่วนกระเป๋าใบนี้ มีเพชรอยู่9อันนะในนี้นะแล้วก็เป็นเกือกม้าสาวจันก็ได้กระเป๋าดักซับเนี่ยมาเงินก็เยอะเดี๋ยวนี้เงินเยอะเห็นไหมจะพูดว่าไม่มีเงินไม่ได้พูดมีเงินเยอะเดี๋ยวนี้เงินเยอะเนี่ยเงินทั้งนั้นเลยเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนนี่แหละ ใครอยากซื้อกระเป๋าดักซับก็มาเนี่ยเงินเยอะเนี่ยเงินเป็นกีบเป็นกีบ เป็นมัดเป็นมัดเนี่ย ปากกาเขียนจ่าหน้าซองกล่องส่งพัสดุไป ประเทศเยอรมันประเทศสวิต นะส่งไปนั่นแหละมาเจอหน้ากันหน่อย ทีนี้น่ะ เงินหลายโพดวะใส่ไม่ได้ค่ะเพื่อน <laughs> เงินหลายโพดแต่ว่าใส่ไม่ได้ค่ะเพื่อนมาสันว่านั่นแหละ เงินเหลือเฟือเงินเหลือเฟือบอกว่าเงินเหลือเฟือชีวิตก็อุ้ยมีความสุขสนาน พูดให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันน่ะเด้อ อย่าพูดในแง่ลบๆนะอย่าคิดในแง่ลบๆนะเรียนเราต้องเรียนเราต้องหัดพูดให้มันอยู่ในเสถียรในความคิดของเราน่ะ ทำตัวรวยทำตัวสบายๆแล้วมันจะเป็นอัตโนมัติ คิดเงินก็ได้เงิน คิดซะว่าเดือนหน้าจะเอาเงินจักหมื่น นะเอาเงินจักหมื่น จะทำยังไงจะทำอย่างไรอย่าพูดว่าจะทำยังไงมันเป็นข้อขัดกันทำอย่างไร ทำอย่างไรนั่นแหละ จะบอกให้นะขายออนไลน์มันได้ตังค์ มันได้ตังค์หลายประเทศไหมขายออนไลน์ที่มันมีระบบด้วยนะมันจะได้ตังค์เยอะเพราะระบบโอนตังค์ให้เราด้วยถ้าขายออนไลน์ได้แต่กำไรอย่างเดียวขายปุ๊บได้กำไรปั๊บขายปุ๊บได้กำไรปั๊บอันนี้คือขายออนไลน์อย่างธรรมดา แต่ขายออนไลน์แบบมีระบบ อย่างเราแนะนำเพื่อนทางบริษัทให้เราด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ เพื่อนที่เขาซื้อของระบบก็ให้ตังค์เราด้วยไม่ใช่เราได้ตังค์จากเพื่อนให้เรานะไม่ใช่นะ ระบบแบ่งให้เรา ระบบมันแบ่งให้เรา ระบบของ TSW เนี่ยทีนี้น่ะ ขอบคุณระบบ TSW นะขอบคุณก่อนทีนี้สาวจันเปลี่ยนชีวิตได้ยังไงไม่ว่าสาวจันจะทำงานบริษัทอะไร มันทำให้สาวจันเนี่ย มีความคิดดีๆพูดดีๆ พูดดีๆคิดดีๆนอนก็ยังฝันเรื่องเงินตื่นก็ฝันเรื่องเงินตื่นก็ยังแบบเหมือนความฝันอยู่นะ มันความคิดดีๆความคิดรวยๆเนี่ยมันเข้ามาในสายเลือดแล้วไหม จริง คำด่านี่ไม่มีเลยมีแต่คำเชยมีแต่คำอวยพร ให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้หมาเห่าหมาอะไรก็บอกว่าหมาฉลองความ ร่ำรวยของสาวจัน เปลี่ยนจากสาวจันเป็นชื่อของตัวเอง เวลาฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรเงี้ยบอกว่าเขาฉลองความสุขเราเขาฉลองตำแหน่งเราก็บอกไป นั่นแหละ ผมปลอมเข้าตา <laughs> เนี่ยเห็นไหม ก็ซื้อผมปลอมมาเห็นมันสวยก็ใส่แล้วดูเหมือน มีรวย รวยรวยเรี่ยราด เนาะ <laughs> รวยเรี่ยราดไหมสาวนุช ทุกคนเข้ามาอีก5 นาทีนะเดี๋ยวสาวจันก็ลงก็อัดเป็นคลิปไปเลยไลฟ์สดอัดเป็นคลิปไปเลย นั่นแหละ ทีนี้ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ล่ะสาวจัน มันมีความสุขใจเราฟู ใจเราไม่ได้สลดหดห้อยใจเราฟูใจเรารื่นเริงใจเราชื่นบานอยู่กับความร่ำความรวยอยู่กับความสุขชื่นมื่น นั่นแหละ ทีนี้ มันก็ทำให้ครอบครัวมีความสุข อย่างจันมาไลฟ์สดอย่างจันมาเต้นเด้อเด้อเด้อเนี่ย ลูกเพื่อนลูกสาวมาน่ะเขาก็มีความสุขเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า ทำไมแม่เธอเป็นอย่างนั้นน่ะไม่มีนะ มันเสียงของเราหน้าตาของเราในการที่เราไม่ได้สนใจไม่ในการที่ว่าเราไม่ แคร์จิตใจเราไม่ look down ความคิดเราไม่ down ความคิดเรา ชื่นมื่นตลอดเวลามันก็ทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์ เนี่ยมันทำให้จิตใจเรารื่นเริงมันทำให้จิตใจเรา alert อบอุ่น คนเข้ามาดูไลฟ์สดของสาวจันหรือว่าดูย้อนหลังอาจจะคิดว่าสาวจันบ้า คุณคิดไม่ผิดหรอก <laughs> คุณคิดไม่ผิดหรอกแต่มันเป็นอะไรที่ คำพูดของเราน้ำเสียงของเรามันช่วยชีวิตเราน่ะ ความคิดของเราในด้านความรวยน่ะ ในด้านความมั่งคั่งน่ะมันช่วยให้สภาพจิตใจเราดีขึ้นโรคภัยก็ไม่มาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลือดที่อยู่ข้างในมันได้รับความบริสุทธิ์มันได้รับความรื่นเริง เนาะสาวนุช เพื่อนๆเนาะที่ใครเข้ามาเนาะ ลูกๆหลานๆใครเข้ามาใครว่าสาวจันบ้านน่ะ คุณคิดถูกเลยแหละจริงๆแต่ชีวิตฉันดีชีวิตฉันร่ำรวย อายุวันธนะด้วย ที่สาวจันบ้าแล้วรวยแบบนี้เป็นความคิดที่ alert แบบนี้ไหม สาวจันก็ได้มาอยู่กับครูสิตา TSW ได้มาเป็นหุ้นส่วนบริษัท TSW บริษัทก็โอนกำไรมาให้ จันมาขายของจันมาก็ได้กำไรอยู่แล้วขายก็ได้กำไรปั๊บเลยแล้วก็ ระบบของ TSW น่ะโอนเข้าให้เราเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า คนที่มาสมัครต่อจากเราอยากมีชีวิตเหมือนเราเนี่ย ทางบริษัทน่ะโอนให้เราเฉยๆจากเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆเขาเข้ามาเขาก็ไปหาคนอื่นสมัครต่ออีกก็แล้วแต่คนอื่นเขาจะสมัครหรือไม่สมัครก็แล้วแต่ อะไรแบบเนี้ยเป็นผู้ให้ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผู้ให้ใครอยาก เปลี่ยนชีวิตใครอยากสำเร็จ ใครอยากมีเงินมีทองเพิ่มจากงานประจำหรือว่าคนไหนแม่บ้านคนไหนไม่ได้ทำงาน นะอะไรแบบนั้นก็จะได้มีเงินมีทองจะได้มีของขาย ขายในออนไลน์เนี่ยมันขายทั่วทีปทั่วแดนทั่วโลกเนี่ย แบบนั้นแหละ อีก2 นาทีสาวจันก็จะลงละ สาวจันอัดคลิปเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ได้เงินจาก YouTube แต่เป็น อะไรที่สาวจันไม่เคยลืม YouTube เนี่ยเป็น เป็นเงินก้อนแรกที่สาวจันได้จากออนไลน์เนาะ YouTube ก็ออนไลน์ใช่ไหม เงิน YouTube เนี่ย เขาให้สาวจัน สาวจันได้เงินเยอะ แฟนบอกว่า โอ้ เธอได้เงินเยอะนะจาก YouTube เนี่ย อยู่เฉยๆก็ได้1,000กว่าเหรียญ อยู่เฉยๆก็ได้800เหรียญ อยู่เฉยๆก็ได้500เหรียญว่าสั้นไหม เออ ทีนี้ สาวจัน ทำไม่ได้ที่ตามกระแสเขา เพราะมันเป็นกระแสที่สาวจันทำไม่ได้ มันเป็นกระแสการเมือง มันก็เป็นกระแสที่สาวจัน เข้าไปไม่ถึง อย่างหวยสาวจันก็เลิกคุยเรื่องหวย เออ เพราะว่ามันเป็นทางสายเทาสายดำเนาะ สาวจันก็ไม่อยากจะคุย เพราะว่า เมื่อก่อนอยากรู้ว่าการสร้างรายได้ของ YouTube เนี่ยมันไปยังไง มันได้เงินยังไง อ๋อ มันต้องตามกระแส แต่ตอนนี้สาวจันคิดได้แล้วว่าสาวจันอยากจะออกมาให้การมีสาระ ออกมาเปลี่ยนชีวิต ออกมาเปลี่ยนสไตล์ให้กับทุกคนได้เอามาเป็นเยี่ยงอย่าง ว่าการคิดดีทำดีเนี่ยมันสร้างเงิน เออ การจะทำออนไลน์มันก็สร้างเงิน สร้างชีวิต สร้างเนื้อสร้างตัว อย่าลืมนะ ใครอยากเป็นสาวออนไลน์ต้องออกมาเผยหน้าใน YouTube ก็ได้ ใน TikTok ก็ได้ ใน Facebook ก็ได้ ออกมาตัวตน ออกมาแสดงตัวตนของตัวเอง อย่าอายเด้อ อะไรอย่างนี้ โอเค จบแค่นี้ เป็นคลิปไป เป็นคลิปไป เป็น 10 นาทีแล้วเนี่ย เป็นคลิปไป เพราะว่าคุยไปมันจะนานเนาะ โอเค เห็นไหม สาวจันก็คุยไปแบบ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร คุยไปแบบจิตใจบริสุทธิ์นี่แหละ มันก็เลยฟังทะแม่งทะแม่งใช่ไหม คนที่เข้ามาดูอ่ะ เพื่อนๆจันมาบอกจันมามันไปแล้ว <laughs> แต่จันมาอยู่ดีมีสุขและร่ำรวยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่นะคะ